นี้แหละ ที่ที่จะประดิษฐานพระอุรังคธาตุ
ขอให้แผ่นดินนี้เป็นศูนย์รวมแห่งศรัทธา
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ปกปักรักษาแผ่นดินนี้ตลอดไป
พวกเราจะร่วมมือกันสร้างเจดีย์นี้ เพื่อความศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดิน
สาธุ เราจะร่วมแรงร่วมใจกันสร้างพระเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์นี้
ข้าพเจ้าจะหาที่เหมาะสมเพื่อประดิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์นี้ นี่แหละ สถานที่อันเหมาะสมที่สุดสำหรับเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ ข้าจะเริ่มสร้างเจดีย์เพื่อบูชาพระอุรังคธาตุณจุดนี้ นี่คือจุดเริ่มต้นของเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์ ขอให้มั่นคง ขอพระอุรังคธาตุนี้คุ้มครองแผ่นดินและประชาชนตลอดไป
ขอให้เจดีย์นี้เป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวเมืองและผู้มาเคารพ
เจดีย์นี้จะเป็นสัญลักษณ์ศักดิ์สิทธิ์ของแผ่นดิน
เราจะร่วมแรงช่วยท่าน สร้างเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์นี้
ต้องวางให้มั่นคง เพื่อศรัทธาจะคงอยู่ตลอดกาล
เราจะช่วยกันให้เจดีย์นี้มั่นคงและศักดิ์สิทธิ์
งานนี้สำเร็จด้วยแรงศรัทธาและความร่วมมือของพวกเรา
เมื่อฐานมั่นคง ชั้นต่อไปจากสูงเด่นคู่ฟ้า
เสาแรกตั้งมั่น จักเป็นรากฐานแห่งศรัทธาสืบไป
เสาเหล่านี้จักโอบอุ้มพระธาตุมิให้สิ่งใดทำลาย เมื่อชั้นนี้สูงขึ้นศรัทธาจะสูงเด่นสู่สวรรค์
พระอุรังคธาตุจักได้ประดิษฐานในสถานอันคู่ควร
ถึงเวลาแล้วที่จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุสู่สถานอันคู่ควร
ขออัญเชิญพระอุรังคธาตุสู่ที่ประดิษฐานณเจดีย์นี้ เพื่อเป็นที่สักการะแก่ชนรุ่มหลัง
ตั้งแต่นี้ไป พระธาตุแห่งนี้จักเป็นศูนย์รวมใจแห่งศรัทธา